ซอลลาเล มีโดลาซอนโดเรมีเรฟา ฟาซอลลาซอนฟามีเรโดเรมีฟาซอลลาลาซอลลาเร เร เรโดเร ลา โด เร โด ลาเรมีเรโดซอลลา ซอลฟา ลาซอลเร มีเรโดเรฟา ลาซอลเรมีเรโดเรมีโดเร เร ลา เร ฮะ ไหนวะ ลาอ๋อ ขอโทษขอโทษผิดบรรทัด ครูก็ผิดบรรทัดเหมือนกัน
วันนั้นครูไปโรดร้อง
เดี๋ยวให้คุณติ๋งร้อง
ร้องไงคุณตึงก็ยังงงไม่เคยได้ยังไง
เกิดไม่ทันเหรอจ๊ะ ป้าเอื้อมเกิดทันไหม โอ้โอ้ลมทะอ้าวลองช่วยกันร้องดูก่อนให้ช่วยนักร้องก่อน โอ้ลมทะเลรื่นความจริงมันต้องคลื่นลมทะเล ไม่รื่นนะผมไปเช็คแล้วไปฟังจาก คุณสุเทพร้องเอ้ยไม่ใช่สุเทพใครร้องไม่รู้ นะมันเป็นคลื่น นะไม่ใช่รื่นนะครับ
คลื่นลมทะเล
นักพวกเราไม่ต้องแก้กันเลยนักร้องก็แก้คนเดียว คลื่นลมทะเล คลื่นลมทะเล เฮ เรา กล่อมขวัญลาโรยอ่อนโอยอะไร เฮ มันแกว่งมันไกวแกว่งไป ลงใจที่ร้องไห้ อะไรอุรารังนอนเสียดวงใจ เพลินได้เพลินใจ ในฝัน พลางพลางนิทราเถิดนาแต่อย่าระคาง ฝืนอารมณ์ข้างลืมมือลืมล้างอ่างลาไกล ตอนนี้ดนตรีก็เล่นตอนนี้ดนตรีมันจะมีอยู่ในโน้ตอยู่แล้วนะ แล้วดนตรีก็ ลาซอนเลมีเลมีเลโดเรมีโดเรเรเอาเฮ ลมทะเลมันไป ไกล อกเอ๋ยอกไทย หลับต หลับใจ ไม่ลงหรือเรา ลืมฟัก มน แห่งความหลังยังลานลมอ้างคลายเบา รักเรียกร้องเรารักเศร้า ในทวงชีพสลายวายปานประมาณเนี้ย
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ยิน
งั้นอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ครูก็ยังอ่านโน้ตไม่ทันเลยเดี๋ยวก่อนขอดูโน้ตที
มันหลบ
มันมีเพลงเดียวครับ ช่วยกันร้องช่วยกันร้อง คลื่นลมทะเล เฮ ลาโอยกล่อมขวัญนั้นราโรยอ่อนโอยโอยอะไร เฮ นั้นเฮนั้นไกวกล่อมไป ลงใจที่ร้องไห้ อะไรอุรารัง นอนเสียดวงใจ เพลินเอ้ยเพลินไป ในฝัน พลาวพรางนิทราเถิดนาใจอยากห่างกลาง ฝืนอารมณ์กลางลืมเพื่อนลืมดางห่างลาไกล ดื้อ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 เอาเฮ ลมทะเลไกลไกล อก เอ๋ยอกใจ หลับตาหลับใจ ไม่ลงหรือเล่า มน แห่งความหลังยังลานลบเหหายคลายเบา รักเรียกร้องเรารักสร้างสิ่งเอาทวงเอาจีบสลายวายตาม แล้วดนตรีก็เล่นไปนักร้องก็มาร้องตรงเอาเฮ ลมทะเลไกลไปมารับตรงนี้ครับ แล้วก็อกเอ๋ยอกใจอีกรอบไหม จะได้แม่นจะได้แม่น หรือแม่นทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราร้องเพลงได้โน้ตเราก็จะเล่นได้ 3 4 คลื่นลมทะเล เฮ ระโหยกล่อม นั้นลาโรยอ่อนโอยโอย เฮ ลองไป ลง อะไรอุลารักนอน ดวงใจ เพลินได้เพลินไปในฝัน พลาวพรางนิทราเถิดนาใจอย่าครวญคราง ฝืนอา ลืมเพื่อนลืมร่างห่างลาไกล เอาเฮ ลมทะเลไกลไป อก เอ๋ยอกใจ หลับตาหลับใจไม่ลงหรือเรา มน แห่งความหลังยังรานลบเหหายคลายเบา รักเรียกร้องเรารักเศร้าทิ้งเอาทวนเอาขีดสลายว่ายคลาน ได้ยัง
ไม่
<laughs> อ้าวดนตรีมาดนตรีเล่นไปก่อนแล้วนักร้องคอยร้องเที่ยวที่สอง
ถามใคร
ถามคุณติ๋มถามคุณติ๋ม สามสี่ โดเรมีเร ฟา ซอลลาเล มีโดลาซอลโดเรมีเรฟา ฟาซอลลาซอลฟามีเรโดเรมีฟาซอลลาลาซอลลาเร เร เลลาเล ลา โด เร โด ลาเรมีเรโดซอลลา ซอลฟา ลาซอลเรมีเรโดเรฟา ลาซอลเร มีเรโดเรมีโดเร เร ซอลลาเรมีเรมีเรโดเรมีโดเรเร ทีลาทีเลซอนฟาทีลาทีโดเร เร ลาเร โด เร ลาเร โด เร ฟาซอลลาเร เรมีฟาซอลลา โดลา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 ซอลลาทีลาเล ลาเลลาซอลฟา ซอลฟาฟาฟาซอลเลซอลฟา เลลาลาซอลฟา เลโดเลมีโดเร เรคลื่นลมทะเล เฮ พอจบตรงนี้ปั๊บเรารีบขึ้นคลื่นลมทะเลเลยพอดนตรีพอจบปั๊บเขาจะขึ้นโดเรมีเลย อ่ะดนตรีขึ้นบรรทัดสุดท้าย แล้วก็นักร้องเตรียมนะ3 4 ซอนฟาฟาฟาซอนเลซอนฟา เลลาลาซอนฟาฟาเรโดเรมีโดเรเรอ้าวโดเรมีเร ฟา เล เลโดลาซอนโดเรมีเรฟา ฟาซอนลาซอนฟา ฮันมันเองตอมปลายลองกาเนลาเล เล เลลาเล ลาโด เร โด ลาเรมีเรโด ซอนลา ซอนฟา ลาซอนเล มีมีโดเลฟา ลาซอนเล มีมีโดเรมีโดเร เร ลาซอนมีมีเลมีเลโดเรมีโดเรเรเอาเฮเฮเฮซอนซอนเฮลาทีโดเร เร ลาลาเร โดเร ลา ฟาซอนลาเล เลมีฟาซอนลา โดลาลาลา